สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกๆท่านค่ะ เช็คสิทธิ์ 4 มาตรการเยียวยาคนละครึ่งเฟส 3 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเปราะบาง และกลุ่มยิ่งใช้ยิ่งได้ แต่ละกลุ่มได้สิทธิ์ได้อะไรบ้างนะคะ จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีวันที่ 1 มิถุนายน 64 อนุมัติมาตรการลดภาระค่าครองชีพ และฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด -19 ซึ่งประกอบด้วย 4 โครงการครอบคลุมประชาชนประมาณกว่า 15 ล้านคนดังนี้นะคะ 1. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มเปราะบางนะคะ 3. โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 และ 4. โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ แต่ละกลุ่มได้สิทธิ์อะไรบ้าง มีเงื่อนไขอย่างไรนะคะ มาดูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันนะคะ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 13.65 ล้านคน จะได้รับวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้า ราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น และค่าซื้อสินค้า หรือค่าบริการจากร้านค้า หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นะคะ เดือนละ 200 บาท ระยะเวลา 6 เดือน หรือรวมรายละ 1,200 บาทตลอดระยะเวลาโครงการค่ะ ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มเปราะบางนะคะ ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ก็คือผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนหรือเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ 4 กลุ่ม ประมาณ 2.5 ล้านคนนะคะ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือค่าสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้า หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ได้เดือนละ 200 บาท ระยะเวลา 6 เดือน หรือรวมรายละ 1,200 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการค่ะ มาดูคนละครึ่งเฟสที่ 3 นะคะ ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการไม่เกิน 31 ล้านคน ภาครัฐร่วมจ่ายร้อยละ 50 สำหรับค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป และค่าบริการ นวดสปาทำผมทำเล็บ ค่าเดินทางโดยสารบริการขนส่งสาธารณะ หรือค่าขนส่งมวลชนสาธารณะนะคะ ยกเว้นฉลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบค่ะ ไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน และไม่เกิน 1,500 บาทต่อคนในแต่ละรอบ รอบละ 3 เดือน หรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการค่ะ เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2564 เวลา 6.00 น.จนถึง 22.00 น.เป็นต้นไปนะคะ ลงได้ที่เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com หรือผู้ที่เคยใช้จ่ายผ่านระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐ G-Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้ว สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยค่ะ ยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไม่เกิน 4 ล้านคน รัฐสนับสนุน e-voucher ผ่าน G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง ใช้จ่ายค่าสินค้าหรือบริการได้แก่ ค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป ค่าบริการนวด สปา ทำผมทำเล็บ ยกเว้น ฉลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และยาสูบนะคะ ผ่าน G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ วงเงินใช้จ่ายที่จะนำมาคำนวณสิทธิ์ e-voucher ไม่เกิน 60,000 บาทต่อคนนะคะ ยอดใช้จ่ายที่นำมาคำนวณสิทธิ์ไม่เกิน 5,000 บาทต่อคนต่อวันค่ะ ได้รับสิทธิ์ e-voucher สะสมสูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนนะคะ ตลอดระยะเวลาโครงการ ยอดใช้จ่ายจริงตั้งแต่ 1 บาทถึง 40,000 บาทแรก ได้รับ e-voucher ร้อยละ 10 ของยอดใช้จ่าย แต่ไม่เกิน 4,000 บาทต่อคนนะคะ ยอดใช้จริงตั้งแต่ 41,000 บาทจนถึง 60,000 บาท ได้รับ e-voucher ร้อยละ 15 ของยอดใช้จ่าย แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนนะคะ สิทธิ์ e-voucher จะคืนเป็นวงเงินใน G-Wallet ทุกต้นเดือนถัดไป โดยไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน 2564 เวลา 6.00 น.จนถึง 22.00 น.นะคะ ประชาชนที่เคยใช้จ่ายผ่าน G-Wallet สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com ตามที่ต้องการ ส่วนประชาชนที่ไม่เคยใช้จ่ายผ่าน G-Wallet ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com เท่านั้นนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า โครงการทั้ง 4 โครงการดังกล่าว คาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายได้เร็วที่สุดในวันที่ 1 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2564 อย่างไรก็ดีนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งอาจทำให้มีการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาการดำเนินโครงการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยหากมีการเปลี่ยนแปลงวันเริ่มใช้จ่าย กระทรวงการคลังจะแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ